โอ้ย ตัวใหญ่ว่ะ โอ้
บ่ บ่ นี่
ปลาค่อขาว โอ้
สอง หางสอง
หางสอง เอาเบิ่งใกล้ เอา หุ่น
เบิ่งกันครับ หลังนี่
เบิ่ง มีฮอย ฮอยซ้นๆ ขึ้นนะนะ
แม่นบ่
นี่ นี่ เห็นบ่นี่ บวมๆ นี่ เออ โอ้ย ตัวใหญ่ว่ะ
ตัวใหญ่บ่
โอ้
หัวบ่นี่ครับ
เฮ้ย
ปลาดึกดำบรรพ์ครับพี่น้อง
โอ้ย ปลาตลาดเนี่ย โอ้
ปลาตลาด
ขึ้นใหญ่ขนาดใหญ่เนี่ยเท่
ตัวนี้ โอ้ มัน โอ้ เกือบ 2 โลกว่า
โอ้ย สาม
สาม เดี๋ยวไป
สามเนี่ย เดี๋ยวไปสั่ง แต่ว่าถุงปลาไปเอามา ถุงปลาข้างบน
เอามา เอามา เดี๋ยว มา เดี๋ยววางไว้ก่อน
เอาวางไว้ก่อน ไปเอาถุงปลาก่อนกัน
เอาวางไว้ก่อนครับ
วางไว้ก่อน
โอ้ ใหญ่ให้ ใหญ่ให้
เดี๋ยวมาแกะปลาออกพี่น้อง โอ้
คูรูเลย
ใหญ่แบบคูรู ใหญ่จนแบบว่าบ่อยากเอาออก เออ แบบว่าแบบเต็มอะ สองสามแล้วไป สองกว่าแล้วไป ใหญ่อีหลี
ซ้ำปลาชะโดเลยวะ
แม่นบ่
<laughs> ซ้ำปลาชะโดพวกไซส์ 3 โลละ
ใหญ่แฮงเนาะ
มันออก
เอาเซฟฟี่ก่อนกะซั่น ใหญ่แฮง มันใหญ่แฮง
อย่าดิ้น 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 อย่าดิ้น
เดี๋ยวให้มันเซาดิ้นก่อน มันเป็นมืดๆ ว่ะ
ต้องว่ะ
ใหญ่เนาะ <laughs> ไปอยู่ใส่มาวะ เฮ็ดอยู่ปุอยู่ป้อมมา
มันคือหลอดมาได้วะ
อ่ะ โอเค เอา เข้าบ่ นั่น
โอ้ เข้าปลา ปลานิล
โอ้
บ่ ปลานิล
ปลาค่อขาว โอ้ ปลาค่อน้อยตัวนึง
ปลาค่อน้อย ปลานิล
ปลานิล
โอ้ แต่ปลานิลก็ใส่
สวยงามอยู่ บ่เอา ปล่อย
ปล่อย มันน้อยครับพี่น้อง
เออ
เดี๋ยวปล่อยก่อนเด้อครับ
บอกเพิ่นแหน่ว่าปล่อยสามตัว
เออ
ค่อน้อย ปลานิลเขาบ่เอา บ่เบิดแล้วแหละ โอเคครับ
โอเค โอเค
เดี๋ยว
เขาวะ
โอเค เอาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เขา นั่น นั่น
สอง หางสอง
หางสอง เอาเบิ่งใกล้ เอา หุ่น
โอ้
โอ้ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ เออ ปลาค่อน้ำตื้น
ปลาค่อน้ำตื้น
เพราะว่ามันสิหมุนขึ้นมา อู้ บาดเจ็บวะ ตัวนี้บาดเจ็บตัวนี้
มันดิ้นเลย
หลอดมันหน่อยบาดเจ็บ เดี๋ยวปล่อยตัวหนึ่ง ตัวนั้นปล่อยได้บ่ทั้งสองบ่
มันสิไปรักษาตัวเองบ่
เออ เอารักษาตัวเองเอา ทั้งปากอะ
เอาปล่อยครับพี่น้อง
โอ้ โอ้ บ่ทันว่ะ โอเค หมดแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งผลงานเขา เอาใส่ไปคือเก่าล่ะพี่น้อง ง่ายๆ บ่ต้องใส่เหยื่อ ยัดไปมีฮูมันอยู่ เออ ย่านแต่คนเหยียบนะ <laughs> โอเคครับผม ผลงานเราก็ตัวเดียว
ตัวเดียวใหญ่สุด เดี๋ยวไปชั่ง
ฮอดบ้านแล้ว
ฮอดบ้านแล้วครับ
เอาพี่น้องมา เดี๋ยวมาชั่งปลากัน เฮามาฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าช่อนใหญ่ตัวนี้
กิโล
เอา ทายกันเลยนะพี่น้อง กี่กิโล วับ โอ้โห ตัวนี้
อุ้ย 2 โล 8
2 8 กูเกือบ 3
เกือบ 9 2 8 ครึ่ง
ใหญ่คักเนาะ
แม่น 2 8 ครึ่ง
ปลาเป็นไงเนี่ย เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง นะ โอ้ คักเด้อ เอา บ่ได้โกงตาชั่งเด้อ นี่ครับผม นี่นะ
2 8 ครึ่ง